การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง ท่าออกกำลังกายชุดที่ 2 ท่าที่ 1 ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง มือทั้งสองข้างดันกำแพง ค่อยๆ งอศอกเพื่อให้ลำตัวเข้าหากำแพง หนีบสะบักเข้าหากัน กลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำ 10 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน ท่าที่ 2 หนีบต้นแขนท่อนบนชิดลำตัว งอศอก 90 องศา กำมือ หมุนแขนเข้าหาลำตัวจนกำปั้นสัมผัสหน้าท้อง กลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำ 10 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน ทำทั้งสองข้าง ท่าที่ 3 หนีบต้นแขนท่อนบนชิดลำตัว งอศอก 90 องศา กำมือกำปั้นสัมผัสหน้าท้อง หมุนแขนออกจากลำตัว กลับสู่ท่าเดิม ทำซ้ำ 10 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน ทำทั้งสองข้าง